ครับครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผมมาครับผม วันนี้กรีดยางครับผมช่วงเย็นๆเนาะครับเนาะไปครับผม มาครับผม กรีดยางนำกันครับผม ลองเบิ่งดูครับผมว่าสิออกบ่เนาะ <coughs> กรีดหน้าข้างบนก่อนครับผมนี่ อากาศร้อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วครับผมนี่ ตัวนี้เป็นยางสองหน้าครับผม ต้นต่อไปครับผม หน้านี้ก็ไม่ค่อยออกเลยครับเด้อนี่ ก็เลยต้องกรีดข้างบนครับผม เจอกรีดทั้งสองหน้าแล้วครับผม เห็นไหมนี่ ออกครึ่งเดียวครับผม เลยต้องกรีดข้างบนนี้ครับผมนี่ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมนี่ ยางก็กำลังย้อยเลยครับผมนี่ สุดยอดครับผม โอ้ไหลดีมากครับผม ดูครับผม ไหลดีมากเลยครับผม แต่ต้นนี้จะไม่ค่อยออกครับผมเนี่ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ กรีดตื้มกันครับผม พอได้ตื้มกัน ไปครับผมต้นต่อไปครับผม ก็จะรกหน่อย บ่ว่ากันนะครับเนาะ นี่ครับผม ส่วนมากจะเป็นต้นสองหน้าครับผม ก็ส่วนใหญ่ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กด้วยครับผมทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ